ไง จุดจบมันเป็นยังไง กฎหมายที่ท่านทนายตั้งไว้เนี่ย เธอได้รับผลแน่แหละ เออ ได้รับผลแน่แหละ จริง อืม และตอนนี้รู้สึกว่าเราเรารู้สึกว่ามันแบบว่า มันจืดแล้วอะ มันจืดแล้วอะหลอกล่อกันไปหลอกล่อกันมาอะไรอย่างเงี้ย อืม เก่งนะ คือถ้าพูดอะไรแล้วหารศูนย์นะฝั่งนั้น เชื่อไม่ค่อยได้ เชื่อไม่ค่อยได้ ฉันเชื่ออีซอมากกว่า อีซอพูดอะไรฉันเชื่อหมดนะ อีซอลงข่าวอะไรนะจริงหมดนะอืม หายไวๆขอบคุณค่ะ เชื่อมู่มันดีว่ากินร้อยโอมกกระไดเรกนะมกกระไดเจ็บนิ้วไปเจิมเชื่อม เจ็บนิ้ว จริงค่ะ อืม โอ้ย ฉันจะอ่าน อ่าน account นี้ได้ยังไงอ่ะ H E E T A E D สวัสดีค่ะ <laughs> เขาเข้ามานะ เขาบอกว่าเขาชื่อ account ว่าอะไรรู้ไหมคะ H E E T A E D และจะให้นายแม่อ่านว่าพลือ ฮะ นายแม่จะอ่านว่าพลือค่ะ ฉันอ่านออกเสียงไม่ได้ สวัสดีค่ะ <laughs> แบบนี้ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ขอเบอร์ติดต่อด้วยนะคะ วิขอบคุณค่ะ พี่พีเค พี่พีเคขอบคุณค่ะ สายเปย์ไหนแม่มาอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ พี่พีเค พี่พีเคนี่มาทุกมาเมื่อไหร่เนี่ย เปย์ตลอดเลยนะคะ นะคะ เทพของนายแม่นะคะ <laughs> เทพของนายแม่ค่ะ พี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ให้ค่าเจ็บนิ้วใช่ไหมคะพี่คะ <laughs> ให้ค่าเจ็บนิ้วใช่ไหมคะ อืม ทำไมถึงรู้ว่าคุณเสถียรโอนกลับคะ มีคนบอก มีหลักฐานไหมคะ ถูก เชื่อมจิตครับ แฟนคลับเชื่อมจิตขอบคุณค่ะ เรื่องเชื่อมก็ดีเหมือนกัน เพราะทำอ่ะถูกต้อง พี่เชื่อไหม อาจารย์ยุทธเชื่อไหมคะว่า ศาสนาไม่ได้เสื่อมค่ะ แต่คนรู้หมดแล้วว่าเขาก็ไม่ได้ทำให้ศาสนาเสื่อม เพราะเขารู้แล้วว่าไม่ดี อย่าไปเชื่อ เออ คนก็ไม่ได้ไปเชื่อ ไม่ได้หลงเชื่อ แต่ทุกวันนี้คนรอดูบทสรุปค่ะ อืม เพราะเขาก็ไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจย่ำแย่ เขาก็ไม่ได้ทำให้ ใครมาทะเลาะกัน เพราะทุกคนไม่ได้ทะเลาะกันแล้วนะคะ ไม่ได้มีฝั่งหนึ่งฝั่งสองมาโจมตี เพราะว่าฝั่งเขามีอยู่แค่นั้น แล้วฝั่งคนที่ไม่เห็นด้วยเยอะมาก อืม เขาบอกวันที่หนึ่งเนี่ยเขาจะยกกันไปสองร้อยคน ยกไปทำอะไร ไปหาเรื่อง เออ นะ ลูกค้าเชื่อมจิตหาย หายหมดแล้วพี่นุ้ย ไม่มีใครแล้ว จริงๆนายแม่ว่า ตัวเขาเนี่ยเป็นบท เป็นบทเรียนที่ดีที่สุดในสังคมณตอนนี้นะคะ เห็นหมดเลยใครเข้ามาทำอะไร เหมือนในแม่เนี่ย อ้าว อยากได้แสงเหรอ ถ้ามันเป็นแสงที่ดีฉันก็เอานะเธอ ถูกไหม ใครมั่งไม่อยากได้แสง อย่าคิดว่าที่ทำทุกวันนี้ไม่อยากได้แสง ถ้าเป็นแสงที่ดี เอาค่ะ เพราะไม่ได้ทำร้ายใคร ไม่ได้คดโกงใคร ไม่ได้หลอกลวงใคร ไม่ได้ขอใครกิน เป็นแสงที่ดี เป็นแสง เป็นกระบอกเสียงที่บอกต่อคนโน้นคนนี้คนนั้น ให้มองเห็นว่าเป็นแบบนั้น แบบนั้น แบบนั้น ไม่ดี เป็นกระบอกเสียง ฉันเอาค่ะ เสียงที่ดี แสงที่ดีนะคะ แสงที่ดีเอาค่ะ ต่อให้บางคนบอกว่า เอาส่องมายังไงก็ไม่เห็นแสง ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเรามีแสงอยู่ในตัวแล้ว ด้วยสัมมาอาชีพสุจริตของเรา ด้วยหน้าที่การงาน ด้วยฐานะทางทางบ้าน และด้วยความเป็นอยู่ในครอบครัวดีอยู่แล้วค่ะ มีความสุขแฮปปี้นะคะ happy อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องการอะไรเลยนะคะ พี่ไม่ต้องการอะไรค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้ happy อยู่แล้วค่ะ มีความสุขมากนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขค่ะ ถ้าใครจะอิจฉาเนี่ยแม่ก็อิจฉาไปเลยนะคะ เพราะว่าแม่ไม่ได้สนใจค่ะ แล้วไม่ต้องไปเป่าเป่าประกาศให้คนโน้นคนนี้มาเกลียดนะคะ หรือว่าไปดักไม่ให้นายแม่ไปดังหรือว่าอะไรนะคะ ไม่ต้องไปเป่าประกาศไม่ต้องไปบล็อกนะคะ เพราะฉันรู้หมดค่ะ เขามาบอกหมดค่ะ <laughs> และระวังตัวไว้ด้วยนะคะอ่าบอกว่าคนอื่นฟอกเงินตัวเองก็ฟอกนะคะอ่าหลักฐานมีนะคะ พยานมีนะคะคลิปเสียงมีนะคะ <laughs> ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ อืม ฉันไม่ได้เป็นคนดีค่ะ แต่อย่ามาร้ายกับฉันนะคะ อ่า เดี๋ยวก่อนเคลียร์กับคุณเสถียรก่อน เดี๋ยวได้เคลียร์กับคุณเสถียรแน่ค่ะ อืม ขายวุฒิปอตรีค่ะ สองแสนแน่ ผ่อนจ่ายได้ว่าสั้น ขอบคุณนะคะ ทิ้งเบอร์ติดต่อไว้เลยค่ะ นายแม่อาจจะได้ใช้ข้อมูลนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> เอาอีกไหมคะ
หัดทำอาชีพสุจริตบ้างนะคะ ไม่ใช่มัวแต่จ๊ะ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 ใส่คนโน้นทีใส่คนนี้ทีเพื่อหาแสงไปวันๆนะคะอ่ะ คนก็ดูออกค่ะ วันนี้คนอาจจะไม่ดู แต่อีกวันหนึ่งเดี๋ยวคนก็ดูค่ะ ว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้ทำเพื่ออะไรนะคะ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้ามันเป็นปกติค่ะ
อยู่นี่ <laughs> มีใครให้ผมฟ้องบ้างครับ <laughs> แอคปั่น <laughs> ยกให้นายแม่เบอร์หนึ่งสุรา และนั่งพิงโซฟา
โซฟาซื้อมาแพงนะคะ ไม่ค่อยอยากจะนั่งค่ะ อยากจะนั่งข้างล่างมันสบายดีค่ะ แขกหวานนะคะในแม่ไม่เกิดแม่ในแม่ก็ไม่ค่อยอยากจะนั่งข้างบนค่ะ
เออ ในแม่นัดกับน้องหญิงไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะไปหาน้องหญิง น้องหญิงท่านพี่อะค่ะ เดี๋ยวจะไปหา นัดไว้แล้ว เขาอยากเจอ เราก็อยากเจอ นัดผ่านพี่โดมไว้ค่ะ เออ เขาน่ารักนะเธอ อืม ฉันจะไปเกาะกระแสน้องหญิงหน่อยนะ ในแม่ขอไปเกาะกระแสน้องหญิงหน่อยนะคะ สาธุ ในแม่จะต้องแต่งตัวยังไงอะไปเจอน้องหญิงอะ เขาน่ารักนะ แต่ฉันจะแต่งตัวให้น่ารักแบบเขา ฉันแต่งทำไม่ได้นะเธอ นะ เขาน่ารักค่ะ เขาน่ารักนะ อืม มันคนละส่วน มันคนละส่วน อย่าลืมไลค์ได้ได้ แต่ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะ เออ บางทีเขาอยากจะใช้ชีวิตส่วนตัวเขาอาจจะแบบไม่อยากให้ใครไลค์เจออะไรกับเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย อืม ต้องใส่สร้อยมุกใช่ไหม ฉันต้องเอาวิเวียไปสู้กับเขานะ อ่า ใส่ยีนล่ะคะ ต้องใส่วิเวีย เฮ้ วันนั้นได้ของ ซื้อชุดเสื้อหม้อห้อมมาแล้ว ส่งร้านซัก ศูนย์ค่ะ ฮ่ายได้ของ กะว่าจะแต่งเป็นน้องหญิงหน่อย ไม่ทันโต ไม่รู้ศูนย์ไหนนะคะ แต่เราก็ไปเอาผิดอะไรไม่ได้ หาย หายแล้วก็หาย ย้อนยุคนิดนึงใช่ไหมคะ คาดผมอย่างนี้ได้ใช่ไหม คาดผมแบบนี้ได้เนาะนี่น่ารักนะนายแม่ซื้อมาห้าสิบเก้าบาทเองค่ะ ซื้อจากตลาดนัดไปเดินตลาดนัดแล้วก็เจอซื้อมาเลยห้าสิบบาทห้าสิบเก้าบาทสองอันร้อยคือน่ารักมากอ่ะ อืม เหมือนไอ้นี่อ่ะเหมือนสาวใช้อุ๊ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มีชุดสาวใช้เดี๋ยว จะใส่ชุดสาวใช้ แล้วก็คาดผมแล้วก็มีแบบ มีแบบผ้ากันเปื้อน อ่าย้อนยุคนิดนึง อ่าเดี๋ยวไปประชันความสวยกัน นะคะเราไม่ไปเราไม่ไป ละละลาบละล้วงเรื่องความเชื่อนะเพราะฉันไม่เชื่อ เราจะไม่ไปละลาบละล้วงเรื่องความเชื่อเพราะนายแม่ไม่เชื่อ เข้าใจยัง อ่า นายแม่ไม่เชื่อแต่ที่เราไปเนี่ยเราไปเพราะความน่ารักของเขา ตอนแรกที่อุดรนะคะตรงนั้นเนี่ยเขาให้ปิด นะคะเขาให้ปิดเป็นเขาให้ปิดเป็นศูนย์อ่าจากที่รักษาคนอ่ะเขาไม่ให้รักษาแล้วนะคะเพราะว่าแต่ว่ามีสวนมีมีสวนมีพืชมีอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครจะไปดูไปศึกษาว่าเออทำสวนยังไงทำพืชอะไรอย่างเงี้ยไปได้มีคนอยู่นะคะมีคนอยู่แต่เขาให้ปิดแล้วก็ไม่ให้รักษา นะคะซึ่งในแม่ไม่เชื่อ ในแม่ไม่เชื่อนะแต่ที่เราไปเนี่ยไปเจอเขาเนี่ยที่นัดเจอกันเนี่ยนัดเจอในความน่ารักนัดเจอในความที่หนึ่งเขาเนี่ยรู้จักผิดชอบชั่วดีเขารู้จักปรับตัวเขาไม่ต่อต้านกระแสสังคม อืมเนี่ยที่ไปเชื่อที่ไปอ่ะ อืม ฉันเป็น เอฟ ซี เขาเธอ เอฟ ซี ไปหาไปหาไปหาเขาเนี่ยไม่แปลกใช่ไหมอืม ถึงจะมีคลื่น ในแม่ไปเนี่ยเราจะไม่ไปละลาบละล้วงเรื่องของเขาเขาจะเชื่อเรื่อง อะไรก็เรื่องของเขาแต่ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อฉันก็จะไม่ พูดถึงแต่เราไปในฐานะที่เป็นกัลยาณมิตรเออชอบชอบในบางอิริยาบถที่เขาเป็นชอบในความน่ารักและชอบในความที่ใครเลียนแบบใครด่าใครว่า เขาไม่โกรธเขาไม่ฟ้อง เขาไม่โวยวายเขาไม่เจ๊ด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  เขาไม่ทำอย่างนั้น อืม ดูความน่ารักพอถูกต้องค่ะพี่ อืมเขาไม่รั้นใช่น่ารักเนาะน่ารักเนาะมุมนี้น่ารักแล้วมันเป็นมุมที่เป็นตัวอย่างของสังคมนะคะคนเราอะนะคะ อันเนี้ยเขามีชื่อเสียงจากการที่คนมองว่าเขาแปลก เป็นชื่อเสียงทางด้านไม่ดีแต่เขาปรับตัวได้แล้วมาเป็นชื่อเสียงในทางด้านดีด้วยความที่เขามี เอฟ ซี และความน่ารักของเขา อืมอันเนี้ยพลิกแพลงได้มากแต่เธอเชื่อไหมคนไหนที่ขึ้นเร็วอะลงลงเจ็บมาก เหมือน เชื่อมจิต ขึ้นไวแล้วจะเจ็บมาก เป็นห่วงจริง ฉันน่ะเป็นห่วงนะ ลึกๆอะฉันเป็นห่วง ฉันเลยไม่อยากจะไปด่าไปอะไรเขาเยอะแล้ว เพราะว่าพูดมาเยอะแล้ว เบื่อแล้ว นะคะ เบื่อแล้ว อยากจะพูดเรื่องพี่ปิ่นก็ ทนายห้ามไว้ค่ะ ไม่ให้พูด เพราะมีคนไปเป่าหูทนายนะคะ <laughs> ขำอ่ะ อืม ก็เลยแบบ อ๋อ ไม่พูดดีกว่า ไม่พูด ไม่พูดก็ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ ไม่ได้พูดก็ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ ฉันไม่ได้กระอักเลือดตาย แต่คนที่วิ่งร่านๆไปอะค่ะ น่าจะกระอักเลือดอยู่ เห็นคนอื่นดีไม่ได้แล้วอิจฉา เห็นคนอื่นมาชอบ มา มาพอใจ มาปลื้ม มาให้ความสำคัญ ไม่ได้ อิจฉา อิจฉาเก่งมาก เอ็นดูความอิจฉา เลิกซะนะนิสัยขี้อิจฉา เลิกเสียนะ ที่ว่าคนโน้นคนนี้ไม่ดีอะ ดีเฉพาะตัวเองทั้งโลกอะค่ะ โลกนี้ดีแค่ คนเดียวแล้วล่ะค่ะ <laughs> น่ารักค่ะ น่ารักมากนะคะ หืม น้ำท่วมปาก ตัวแม่ไม่เท่าไหร่ ตัวลูกนี่เลวมาก เดี๋ยวฉันจะสั่งสอนให้มันรู้จักคำว่าเด็กคำว่าผู้ใหญ่นะ อยากจะหมดทางทำกินกันเหรอ เดี๋ยวจะไม่ได้ขอตังค์ชาวบ้านกินนะคะ พี่อย่าชมเยอะ ชมแล้วเขิน เธอเป็นใคร ไปต่อ เอาทางนี้ก็ส่งไม่หยุด <laughs> หลักฐานยุ ภาษากายค่ะ ปากกว้างด้วย เวลาเรา เวลาเราไม่ชอบใครอะค่ะ เวลาเราไม่ชอบใคร ไม่ต้องไปด่าเขา สมมุติว่า ด่าเขาออก สื่อ ไม่ต้องไปด่า อ่ะ ถ้าเป็นคนอื่นนะด่า <laughs> นายแม่ไม่ด่าค่ะ <laughs> นายแม่ไม่ด่า เป็นคนไม่ด่าคน เป็นคนไม่ด่าคนค่ะ ด่าคนไม่เป็นตู ด่าคนไม่เป็น จะให้นายแม่ไปนั่งด่าคนด่าไม่เป็น จะเป็นคนอื่นด่าไปแล้วนะ เป็นคนอื่นด่าไปหมดแล้ว ฉันฉันไม่ด่าค่ะ ด่าคนไม่เป็น <laughs> เนี่ย ชอบให้ทำอะไรแบบเนี้ย ฮะ ชอบให้ทำอะไรแบบเนี้ย ฮะ จริงเหรอ น้องนนท์อ่านปากออกเหรอ น้องน้องนนท์นี้จะ จะ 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 โปรไปนะ แสดงน้องนนท์เนี้ยอยู่กับนายแม่นานเธอ น้องนนท์นี้อยู่ดูไลฟ์นายแม่ทุกวัน แล้วทุกรอบไม่ใช่ทุกวัน ไม่มี รักกันไว้เถิดสาธุเถิดสาธุคนริ้วเธอแสงแห่งธรรมมา รักกันไว้เถิดสาธุเธอสาธุก่อนริ้วเธอสาธุอยากทำจมูกครับ ไปติดต่อโรงพยาบาลค่ะนายแม่ไม่ใช่เอเจนซี่ค่ะ <laughs> ไปติดต่อโรงพยาบาลค่ะ วันนี้มีแต่คนติดต่อนายแม่มานะเจ็ดแปดคนนายแม่ก็เลยบอกว่าติดต่อโรงพยาบาลเลยค่ะ นะคะฉันไม่ใช่เอเจนซี่ค่ะ อ๋อพี่ปิ่นจะว่าคนได้ไหม น่ารักนะ เป็นคนน่ารัก เป็นคนจิตใจดีมาก เป็นคนที่แบบว่าไม่อะไรกับใครเลย แล้วดีแบบดีจริงๆ ไม่ใช่ว่าดีแบบ ก็ดีอ่ะ เป็นคนดีอ่ะ จากที่สัมผัส เอาที่เราสัมผัส เอาที่เราสัมผัสเนาะ แต่คนอื่นก็เห็นกันทั่วไปแล้วล่ะค่ะ อันนั้นคือของจริงนะ ไม่ใช่ของที่เมคกันหรืออะไรกันนะคะ คือของจริงนะคะ อืม คือของจริง เอาในแม่นะ เอาตัวเรานะ เอาตัวเราเป็นหลักนะ เราจะไม่ว่าใคร แต่เราจะเอาตัวเราเป็นหลัก วันนี้สวย
จะไม่พูดอีกแล้วนะ เนี่ยพอพูดมาอย่างเงี้ยพอชมแล้วก็ ก็เขินไงก็ไม่อยากจะพูดเรื่องอะไรเลยนะ ก็เขินอะเป็นคนเขินอะเวลาใครพูดอะไรก็เขินอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเรื่องอะไร
เอาเรื่องน้องนนท์ก่อน <laughs> พี่เนี่ยเห็นไหม อาจารย์ยุทธเหนื่อยไหม <laughs> เวลาชอบ ชอบเวลาอายครับ เขินอะ พูดไม่ได้ค่ะ ในแม่พูดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็น character ความน่ารักของแต่ละบุคคลค่ะ ในแม่พูดไม่ได้ค่ะ เป็นความน่ารักของแต่ละบุคคล ในแม่เป็นคนที่พูดไวแล้วก็พูดไม่เพราะนะคะ กินผ้าไปเลย <laughs> เขิน ทุอย่าชุ่มแล้วตา ฮะ ชุ่มใต้ไปเดียว เปลี่ยนจากคำชมเป็นของขวัญได้ไหมคะ <laughs> ข้างล่างมันมีปุ่มกด มอบของขวัญ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนจากคำชมเป็นกดของขวัญ <laughs> ถ้าไม่มีเหรียญเติมก็ได้นะคะ ในแม่อยากหาอยากอยากมีเทพสายเปย์บ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบ อยากเจอเทพสายเปย์บ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> น้องนนท์ คุณค่ะ อยากได้เทพสายเปย์อะไรอย่างเงี้ยแบบเปย์ตุ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบพอเราเห็นของเปย์แล้วเราตก อย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ย แบบเปย์เวลาใครเปย์อะไรกดหัวใจให้ได้ไม่ได้ค่ะขอบคุณค่ะ กดหัวใจให้เลยค่ะ เออขอบคุณค่ะโอเคค่ะ อืม เวลาใครให้ของขวัญแบบเปย์ๆแล้ว อย่างเงี้ย <laughs> ดีใจอะตกใจอะโอ้ยนู่นเทพสายเปย์ในแม่พี่ พี่อะไรแล้วพี่สุขใจ พี่สุขใจค่ะ เทพสายเปย์มาทีนึงถูตุ้มตุ้มตุ้มแล้วก็ไปเลย